เธอเอาเอาน้ำหนักไปไหนหมดน่ะ
ก็ต้องตั้งใจเอาออก
เดียนก็ลูกสองนะคะเดียนคลอดเองด้วยเดียนทำไมเอาไม่ออกล่ะคะ
อาจารย์ให้นมลูกหรือเปล่าคะ
ซินดี้หยิ่งมาก
ซินดี้เป็นคนที่ค่อนข้างหน้านิ่งแต่เรื่องของการเรื่องเยอะอะไรใช่ไหมคะขอแก้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพ
ทำไมต้องอุ้มลูกไปล่อนหาเงินถ้าลูกมันยังเด็กอยู่เลย
มีถ่ายแบบรู้สึกว่าสองเล่มนะคะกับน้องคนเล็กแล้วก็มีถ่ายโฆษณาครอบครัวด้วยกันก็แค่นี้ไม่เห็นมีอะไรเยอะเลยอาจารย์ไปเอาข้อมูลมาจากไหนคะ
ค่ะแต่แต่
คนเล็กเนี่ยสิ เศร้าเสน่ห์มากเลยเจอใครก็ยิ้มแบบว่าขี้เล่นมากก็อาจจะมีแววตรงนี้
photogenic มา ก คงจะได้นิสัยพ่อมานะ
ขอดู <laughs> ใช่ใช่
ตายแล้วไปจูบกันที่วัดจีนไหนคะเนี่ย เธอใช้ลีลาไหนคะถึงได้เด็ดเข้ามาได้อะค่ะมาหยุดอยู่ที่เธอ
ก็ ก็หยิ่งหยิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยแหละ
คนนอกใจเธอบ้างหรือเปล่า
อืม ก็มีแวบๆนะอาจารย์อันนี้ผู้เชี่ยว เคยเจอมันแววๆขึ้นมาชื่อน้องชื่อน้องโก
น้องโก
เออน้องโก
ใครอะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข สิบสอง